ออกบอลออกขวามา สุพร เปิดเสาไกลเชลเยฟปอง 1-0 ครับได้เลยครับโอ้ได้ประตูแล้วครับประตูแรกของรามิลเชลเยฟแล้วน่าจะเรียกความมั่นใจให้เขาได้เลยครับ
โอ้โหสวยจริงๆครับนาทีที่6นะครับบุรีรัมย์นำ 1-0 นะ
มาที่สุพรเปิดไปเสาไกลอีกแล้วโอ้ 2-0 ครับโอ้โหโดนล่อเป้าเลยเป็นโกลันเขาสิทธิ์ครับอัดเน้นๆเลย
ถูกถอดออกไปพักนะครับบุรีรัมย์ลุยต่อ
อ้าวเราพลิกตรงนี้ได้อาทิตย์ให้ต่อมาบอลแรกของลีออนเจมส์ยิงโอ้โห ลงมาแล้วยิงประตูปิดท้ายเกมได้เลยครับสำหรับทางลีออนเจมส์
โอ้โห ยิงได้อย่างเฉียบขาดด้วยนะครับลีออนเจมส์
จีออนคูให้สวยมากอะไรครับสุภชัยได้กดตรงนี้ 1-0 ไปเลยครับโอ้โห คือลูกเนี้ยเหมือนจะลื่นนิดนึงด้วยนะครับถ้าเท้าหลักคือซ้ายไม่ลื่นเนี่ยไม่รู้จะเข้าด้วยหรือเปล่านะครับโอ้โห โอ้กลายเป็นดีครับแล้วเจ้าตัวเจ็บไปด้วยนะครับเจ็บที่ไหล่ครับสุภชัยใจเด็ด เริ่มนับหนึ่งแล้วครับดาวโซไทยลีกซีซั่นที่แล้ว
โยกหนีทางรังสรรค์ออกมาซ้ายสุดรามิลเชลเยฟจี้เข้าหาถึงเส้นหลังดึงจังหวะเปิดเสาไกลอีกแล้วตวัดยิงอันนะครับเรียบร้อยเลย 1-0 ครับโอ้โหแล้วเป็นดาวรุ่งอย่างธวัชชัยประโคนครับทำประตูขึ้นนำให้กับเจ้าบ้านแล้วครับ
โอ้จบได้อย่างเฉียบขาดมากๆเลยนะครับจังหวะนี้ทางธวัชชัยประโคนนะครับแล้วดูครับเลี้ยงจี้มาสุดเส้นมาดึงจังหวะทีนึงนะครับแล้วเปิดย้อนมาหักกลับมาแล้วยิงลูกนี้นะครับ
เชลเยฟเสาแรกตรงกลางดิออนคูเสาสองมีดูบูย่าเลือกทิ้งเข้าไปตกตัดลงอ้าว โอ้โห เป็นพาดอนพัฒนผลครับมงสกัดพลาดนะครับ เข้าประตูตัวเองไปครับดูครับข้างบนเดิน เนี่ยครับเดินแบบนี้โอ้โหเจอบีบมาแล้วลูกนี้น่าจะเป็น 3-0 เลยครับโดยพีระดลฉ่ำรัศมีครับ
เนี่ยไปปั๊มบอลมาถึงบอลนะครับโดนบอล ไม่ฟาวแล้วลูกนี้ เลือกได้เต็มที่เลยครับ
ที่ตาวิ่งยิงตัวนี้เอาติดเซลศิวรักษ์โอ้ยิงตรงตัวเองครับแล้วฮอกเกฟิลิเป้ ลูกนี้ เอาคืนมาไม่ล้ำหน้านะครับโอ้โหออกมาจากแดนตัวเองไม่ล้ำหน้ารามิลเชดาเยฟเลือกให้ธีรทรนิ่มนิ่มไปเลยครับโอ้ 4-0 ครับ
จังหวะเปิดเนี่ยครับเปิดมาแล้วสกัดเลย ว้าวมันไปหมดเลยครับเพื่อนกันไปหมดเลยแล้วยิงลูกนี้นี่ไม่หนีมือศิวรักษ์นะครับ
บุรีรัมย์พลาดให้แล้วนะครับ
ครับแล้วดูสวนมาครับโอ้แบบนี้นี่
มันไม่ล้ำเลยครับมันออกตัวจากแดนตัวเองไป
ครับ ดูครับไหลมาธีรทรแหมธีรทร ยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับ 4-0 ครับ
โรนคาวสิทธิ์ได้เปิดแล้วได้โหม่งด้วยลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ลอนซาน่าดุงบูย่าครับ จังหวะเปิดขึ้นมาโอ้โหเหลือๆแบบนี้ หาพื้นที่แล้วโหม่งเข้าไป โหม่งเปลี่ยนทางเข้าไป ช่วยกันกด report ไป
เช เยฟครับ ครับเปิดมาได้มงอีกแล้วแล้วปัดปลายมือไม่ออกด้วยครับโอ้โห ลูกมงของเขาอีกแล้วครับโรซาน่าดูบูย่าครับ
2 ครั้งที่มีโอกาสจบสกอร์จากลูกศีรษะ เราก็ทำได้เลยครับประกบไม่อยู่เลยครับ
ข้ามหัวเข้าไปถึงดูบูย่าก็โขกย้อนสอนน้ำหนักเป๊ะเลยครับ
ต่อกันเลยครับตรงนี้ มุมนี้ของธีรทรเปลี่ยนตำแหน่งเข้ากลางโดนเลยครับโอ้โห
คือในกรอบเขตโทษเนี่ยทางยานิก โบเน่เองก็พยายามจะตามประกบตอนแรกนะครับแต่กลายว่าพอโดนฉีกหนีออกมาเนี่ยมีระยะห่างแบบนี้นี่เสร็จเลยนะครับ
ดิออนคูสเปิดมามงเช็ดเข้าตรงกลางดูบยาทักมาเขาสิทธิ์ดึงจังหวะไหลสุภชัยแปะนั่นเลยครับโอ้โห ยังแซงกลับมานำจนได้ครับ2-1ในสุภชัยใจเด็ดครับ
โอ้โหลูกนี้นิ่งจริงๆครับของ ทางบุรีรัมย์นะครับ โอ้นี่ครับดูบุย่าถ้าเอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษได้เนี่ย พิงพักได้หมดนะครับ
เล่นกับทั้งดูบยาดักไว้ก่อนจะมีบอล2ธีรทรออกมาขวาสุพรได้ตั้งป้อมโยนเข้ามาบอล1-0เลยครับโอ้โหจากสุภชัยใจเด็ดนำเร็วเลยครับ
โอ้โห 3 นาทีแรกครับโอ้โหเริ่มต้นได้อย่างดุดันมากๆครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมเยือนทางขวาครับสุพร โอ้ยังอยู่ในลานนะครับโอ้หมดสิทธิ์ที่จะ ป้องกันได้ครับกรกฎ
และลูกนี้เขาสิทธิ์จะเลือกแบบไหนแล้วยิงโอ้โหก็ คิดว่าจะยิงตรงกลางนะครับไม่ได้ขยับแล้วเขาสิทธิ์ยิงออกด้านข้างนิดเดียวขึ้นนำอีกครั้ง 2-1 ครับบุรีรัมย์
เขาเองก็เป็นคนที่ไปโดนกระแทกฟาวตรงนี้นะครับ ทิสซองโด แล้วก็ลุกขึ้นมารับหน้าที่ตรงนี้เองครับ
พีและเป็นรัตนากรหยอดลูกนี้สุภชัยพักอกแล้วจังหวะจะตามลูกที่โชว์มา 1-0 ไปเลยครับโอ้โห ไม่ล้ำนะครับ โอ้อาจจะมีมือแล้วก็เหมือนว่าจังหวะที่เดินโฉบมาเนี่ยไม่น่ามีอะไรครับแต่ดูตรงนี้ หรือว่าผู้ตัดสินอาจจะมองว่าโดนช่วง หัวไหล่นะครับคือไม่ได้โดนช่วงแขนนะครับ นี่ครับยืนยันว่าเป็นประตูนะครับโอ้โห ได้ครับ 1-0 ไปแล้วนะครับบุรีรัมย์ขึ้นนำครับโอ้แล้วเป็นใบที่ 2แล้วนะแต่ว่าจังหวะนี้แล้วครับได้กลับตัวไหลมาเอ้าเน่ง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 ยิงลูกนี้เรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห ดูตรงนี้นี่มีลุ้นจะได้ประตูนะครับเนี่ย
มีอนุกรอีกคนนึงครับแบ็กซ้ายของนครปฐมเนี่ยไม่ได้เช็คไลน์ด้วย คือจังหวะคืนมาให้ ธีรดลจังหวะนี้ไม่มีอะไรแน่ครับ
คือเมื่อสักครู่นี้เราดูด้วยสายตาแล้วก็เห็นนะครับว่ามีอนุกรสางรามแบ็กซ้ายของนครปฐมนะยืนห้อยเป็นคนสุดท้ายอยู่ก็เป็นเนี่ยครับ โอ้แล้วดูเหลือๆด้วยนะครับดูเหลือเลยนะครับ เปิดไปเสาไกลได้โขกลงพื้นเอ้า 3-1 ไปเลยครับโอ้โหสุภชัยใจเด็ดครับประตูที่ 4 ในฤดูกาลนี้ของสุภชัยใจเด็ดดูตรงนี้โอ้โห อนุศักดิ์เนี่ยไม่เห็นด้านหลังนะครับสุภชัยมาแล้วขึ้นได้สูงกว่ากันแล้วโหม่งดีด้วยครับ ธีรทรมาแล้วแล้วให้ธีรทรตามนัดธีรทรหักกลับมาลูกนี้ตกเรียบร้อยคราวนี้ไม่น่าล้ำอะไรแล้วครับโอ้โหถ้าดีใจขอว่ายน้ำสักหน่อยครับสุภชัยใจเด็ด 4-1 ครับแบบคนนี้มาพายเรือให้ด้วยโอ้โห รัตนากรครับ
ตัดหน้าทางด้านของอนุกรนะครับมงเข้าไปทางสุภชัย ไม่ล้ำนะครับจังหวะนี้
คือวิ่งมานี่ก็ลายเดียวกับกองหลังพอดีนะครับจังหวะที่ออกบอลให้ของรามิลเชดาเยฟนะครับ เอาครับทิ้งมาทางขวาบอลถึงสัสลักเจอกับเควิน สัสลักจี้เลยครับสัสลักหักข้อมาตรงนี้ได้จริง1-0เอาเรียบร้อยสิครับโอ้โห
เป็นสุภชัยเจเด็ดนะครับมาทำประตูได้ในนาทีที่ 10 นะครับ
ก็ถ่ายไปเลยครับเควินนี่ปล่อยให้สัสลักได้เปิดนะครับแล้ว สุภชัยเนี่ยดึงตัวเองถอยมาจากตัวประกบนะครับทำให้ก็มีพื้นที่เปิดโล่งนะครับ
บุรีรัมย์สำหรับการเอาชนะแนวรับของคู่แข่งธนกฤษหลุดเข้ามาเอ้าแล้วลูกนี้ร่วงลงไป
ดูภาพช้าครับจังหวะที่ธนกฤษพวกมา จังหวะก้ำกึ่ง ตรงเส้นกรอบ18หลาด้วยครับ
ธีรดลซัดลูกนี้ 1-0 ครับ บุรีรัมย์ขึ้นนำแล้วนะครับ1-0จากจุดโทษของธีรดลฉ่ำรัศมีนะครับ ใช้ตัวบัง ยังเล่นได้อยู่ไหลเข้ามาให้สุภชัยยิงด้วยซ้ายโอ้โห 2-0
เรือบดินทร์ครับดึงมาได้2คนแล้วไหลมาจังหวะนี้ปั่น บอลมันหนีมือบุญเกียรติครับดูมุมนี้ครับ ปั่นด้วยซ้ายครับพุ่งสุดเหยียดแล้วไม่ถึงครับ
ธนกิจเลือกไหลช่องนี้สวยจริงๆครับเอาครับสุภชัยเดียวเดียวสุภชัยซัด 3-0 เลยครับโอ้โหลูกนี้ธนกิจนี่ต้องบอกว่าโอ้โหน้ำหนักนี่ไม่ขาดไม่เกินครับเป๊ะๆให้กับสุภชัย สิทธิ์แต่งเขาสิทธิ์ตวัดมาวุฒิคิสเข้าซ้ายไหลอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับเขาสิทธิ์
จังหวะที่เขาเสร็จแล้วครับไหลมาที่วุคิช คืนไปแล้วสุภชัยรู้ว่าล้ำหน้าปล่อยเลยครับโอ้โห
เป็นเล่นเร็วมาแล้วฟรีคิกแล้วจ่ายมาตรงนี้ 1-0 เลยครับโอ้โห ครับเนี่ยครับทางประจวบไม่พร้อมเลยครับ โอ้แล้ว
1-0ครับนาทีที่ 10 ครับธีราทรปั่นมาลูกนี้ธีรดลเก็บไว้ได้แล้วยังไงครับหาจังหวะยิงไม่ได้ต้องหันหลังกลับมาสุภชัยไหลต่อมาแล้วยิงเลยลูกนี้ตรงตาข่ายครับ2-0ครับรัตนากรใหม่คามิครับ
ห้อยอยู่แล้วดูครับ หาจังหวะคืนกลับมาสุภชัยถวายพานเลยครับแล้ววิ่งมากดแบบไม่ต้องจับครับ
เป็นประตูแรกของรัตนากรใหม่คามิในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับให้กับบุรีรัมย์
บอลกลับมาตั้งครับที่ธีรทร เปิดมาถึงครับของทางลีออนล้มลีออนไหลเขาเสียจริงครับ 1-0 ครับตรงนี้
โอ้โหประตูสำคัญมากๆนะครับนาทีที่ 91 ครับ โกลันคาวสิทที่ยิงให้กับบุรีรัมย์นะครับ เริ่มตรงนี้ที่ลีออนเจมส์ครับโอ้โหเนี่ยครับ แล้ววิ่งเข้ามาแปะลงในประตูที่ 4 ของโกลันคาวสิทในฤดูกาลนี้นะครับ